สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ ช่อง taladnatvintage นะครับ ก็พามาดู tanin tcr-3322 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็สภาพภายนอกก็ตามที่ท่านเห็นนะครับ มีแปะกระดาษข้างบนมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฝาเทปมันปิดอยู่ข้างในนะครับ ส่วน ปุ่มกดฝาปิดมันนะครับ ก็หลุดหายไปนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ยังอยู่ครบนะครับ พวกลูกบิดปุ่มกดอื่นๆนะครับ ส่วนตัวนี้ฝาปิดมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ฝาปิดเนี่ยนะครับ มันหลุดหายไปอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าสวิตช์ยังกดได้อยู่นะครับ ส่วนลูกบิดอื่นๆก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูอาการเสียกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลอง FM นะครับ เบื้องต้นมีเสียงนะครับ มีเสียงก็หมายความว่าภาคขยายมันยังดีอยู่นะครับ
ข้อมูลของ
นอนอยู่ที่เดิมแต่เปลี่ยนธาตุแบบนั้นไหมฮะ
เขาก็ออกจากไอ้จุดที่ จุด ต่างๆตามมอง เราเองก็
ทางนะคะหรือ ไปไหมแล้วก็จะ
เกิน
พูดไม่รู้เรื่อง
ประกันภัย
ครับเบื้องต้นก็ ต้องปรับจูน ความชัดหน่อยนะครับ แล้ว ก็มีน่าจะหลอดไฟนะครับ หลอดไฟขาดหลอดหนึ่งนะครับ หลอดไฟหน้าปัดนะครับ แล้วก็ พวก เสียงโครกคากนะครับ FM ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เราก็มีเสียงโครกคาก เวลาเราเลื่อนนะครับ แล้วก็พวกลูกบิดพวกนี้นะครับ ก็มีเสียงโครกคากนะครับ อันนี้อาการ เบื้องต้นนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ เสาอากาศนะครับ เสาอากาศนี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่า มันมีใช้ได้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ ทางลูกค้าเขา ให้ผมมาต้นหนึ่งนะครับ เพื่อเอามาใส่ไอตัวที่เสียต้นหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ มันเสียต้นหนึ่งนะครับ คือมันหักไปเลยนะครับ เขาให้เสาต้นนี้มาให้ผมใส่ให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ จะใส่แทนต้นที่เสียไปนะครับส่วนอีกต้นหนึ่งใช้ได้ก็ยังเก็บไว้นะครับก็เปลี่ยนต้นเดียวนะครับเสาอากาศนะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมาถอดดูด้านในนิดหนึ่งนะครับว่าสภาพด้านในเป็นยังไงนะครับ ดูด้านหลังหน่อยแล้วกันนะครับด้านหลังก็เดี๋ยวให้ดูด้วยแล้วกัน ครับท่านผู้ชมครับสภาพด้านหลังของ TCR 3322 รุ่นนี้นะครับ ของลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ก็สภาพมันอาจจะมี เยินๆหน่อยนะครับ มีกระดาษแปะอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ปกติจะอยู่ใต้เครื่องนะครับคือตอนออกจากโรงงาน ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเขาทุกเครื่องนะครับเขาจะมีป้ายแบบนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่ามีการตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คแต่ละแผนกอะไรพวกนี้นะครับมีชื่ออยู่ด้วยนะครับเนี่ย มีชื่อผู้ตรวจเช็คเข้าใจว่าอาจจะเป็นแต่ละส่วนของวิทยุนะครับว่า ส่วนไหนผ่านอะไรประมาณนี้ใบนี้ออกจากโรงงานนะครับตัวนี้ เนี่ย คือตรวจสอบคุณภาพนะครับก่อนที่ออกจำหน่ายนะครับฉะนั้นทุกเครื่องใต้เครื่องเขาจะมีแปะไว้เลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็ประมาณ4คนนะครับที่เซ็นนะครับไม่ทราบว่าคนที่เซ็นนี่ปัจจุบันไม่ทราบว่า เขา คาดว่าเขาน่าจะยังมีชีวิตกันอยู่นะครับเพราะว่า40 กว่าปีนะครับรุ่นนี้ก็ คงจะแก่กันแล้วนะครับประมาณนี้นะครับคนที่ เขารับผิดชอบเซ็นให้ผ่านนะครับตรวจสอบผ่านการตรวจสอบแต่ละ ชั้นแต่ละแผนกนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับเขาก็จะมีตรวจ แต่ละคนก็อาจจะมีส่วนหนึ่งของตัวเครื่องนะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็อาจจะ ส่วนหนึ่งเขาก็แยกกันไปนะครับมันไหลไปทางสายพานประมาณนั้นนะครับจนกว่าจะผ่านแล้วก็ถึงจะได้ ปล่อยออกขายสู่ท้องตลาดนะครับประมาณนี้โอเคอันนี้ก็คือ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ครับท่านผู้ชมมาดูด้านใต้เครื่องกันหน่อยนะครับตัวนี้เขาทำ ตัวฐานมาใหม่นะครับเนี่ยนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าถอดตรงไหนนะครับเดี๋ยว อาจจะน็อตตัวนี้นะครับกับ น็อตตัวนี้มี2ตัวนะครับ เท่าที่เห็น ลองถอดดูนะครับ ครับตอนนี้ถอดเครื่องออกไปแล้วนะครับก็ปรากฏว่ามีน็อต2ตัวนะครับที่ชี้ดูเมื่อตะกี้ด้านใต้นะครับคราวนี้มาดูลำโพงกันหน่อยนะครับว่า ตัวนี้ลำโพงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ยังแท้เดิมเลยครับ นี่ลำโพงยังของเดิมเลย เสร็จแล้วเราก็มาตรวจเช็คกันสักหน่อยนะครับว่า ลำโพงมัน มีตัวไหนที่ ขาดบ้างนะครับ เสียงเบสไม่ขาดอยู่แล้วครับเพราะว่าเปิดเมื่อกี้มีเสียงดังนะครับ แต่ว่าลองดู เสียงแหลมดูนะครับ โอเคครับเสียงแหลมไม่ขาดนะครับเสียงเบสไม่ขาด เรียบร้อยครับก็ จะได้ทั้งคู่นะครับโอเคเลยผ่านครับลำโพงเนี่ยลำโพงแท้เดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับดูไว้นะครับนี่ เสียงแหลม นะครับอันนี้เสียงเบสนะครับ ครับมาดูสภาพภายในเครื่องของเครื่องลูกค้านะครับ สภาพ คือผิดคาดเลยนะครับผิดคาดเลยเพราะว่าสภาพนี่ ดูสภาพเรียบร้อยมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ ดูแล้ว ยังเรียบร้อยดีมากเลยนะครับทุกส่วนนะครับระบบกลไกเทปอะไรก็ยังปกติทุกอย่างเลยนะครับ คือด้านนอกอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ด้านในสวยครับตัวนี้ ด้านในดีเลยนะครับ แบบนี้ ซ่อมแล้ว คุ้มเลยนะครับใช้ยาวๆเลยส่วนตัวเคสด้านนอกก็สามารถไป ซ่อมได้นะครับก็ สามารถเปลี่ยนตัวเคสหรือว่า สามารถที่ว่าซ่อมบิวใหม่ได้นะครับตัวเคสด้านนอกนะครับส่วน ภายในนี่สภาพนี้ถือว่าสวยนะครับ ผ่านเลยนะครับแบบนี้ ใช้ได้นะครับสวย ยังไม่มีการรื้ออะไรมากมายนะครับ เนี่ยสภาพนี้ถือว่าดีครับสภาพดีเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ธานินนะครับธานิน tcr-3322 นะครับเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับจาก จังหวัดสมุทรปราการนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็ซ่อมทั้ง ภาคเทปนะครับภาคเทปอันนี้นะครับทั้งวิทยุเลยนะครับ ก็มีเสียหลายส่วนหลายตัวอยู่นะครับ มาดูกันก่อนนะครับอันแรกเสาอากาศนะครับเสาอากาศนี่ ทาง ลูกค้าได้ ให้มาด้วยเลยนะครับก็เอามาใส่เลยนะครับอันนี้หมุนได้นะครับหมุนได้แต่เป็นเสาเทียบนะครับเนี่ยหมุนได้ดึงได้นะครับ สามารถดึงได้ อันนี้เป็นเสาแท้เดิมนะครับเสาแท้เดิมก็ใช้ได้ต้นหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ต้นหนึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าให้ดีนะครับก็ควรจะเป็นเสาเหมือนกันจะดีกว่านะครับเพราะว่า สัญญาณอะไรมันจะได้ แมทกันพอดีนะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนให้ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดก็คือเสาแบบไหนต้องให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับจะดีกว่านะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ถัดมานะครับส่วนที่เสียนะครับก็ ลองดูต้นคลิปนะครับที่ผมถ่ายให้ดูนะครับก็ มีเปิดเสียงให้ดูด้วยนะครับว่า FM มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะสังเกตว่าตอนแรกนะครับฝาปิดเนี่ยนะครับมันจะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะมันจะ ไม่ดึงกลับมานะครับอันนี้ผมแก้ไขให้แล้วนะครับ แล้วก็ไอตัวฝาครอบเนี่ยนะครับตัวปุ่มกดเนี่ยไม่มีนะครับตอนนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไอ้พวกนี้ตรวจเช็คอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่เสียนะครับพวกปุ่มพวกอะไรพวกนี้นะครับมีหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับขาดตรงนี้นะครับ หลอดไฟเดี๋ยวให้ดูอะไรนะครับ อันนี้หลอดไฟนะครับ มันอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับขาดหนึ่งหลอดนะครับหลอดไฟ อันนี้เป็นหลอดไฟหน้าปัดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเสาอากาศ ของแท้เดิมเขานะครับที่ว่าถอดออกมาแล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นเสาเทียบที่ลูกค้าให้มานะครับก็อันนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับก็จะ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ส่วน ระบบวิทยุก็ปรับจูนนะครับปรับจูน นะครับปรับจูนปรับตรวจเช็คซ่อมนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันไม่แรงพอนะครับ การรับอะไรพวกนี้ก็มัน ไม่ชัดมากนะครับประมาณนั้นก็เลยปรับจูนไปนะครับส่วนลำโพงเช็คแล้วนะครับก็ปกตินะครับก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ ส่วน วงจรนะครับวงจรก็จะมีพวก C อะไรพวกนี้นะครับมันเสื่อมนะครับมันลดค่ามันอะไรประมาณนี้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ มาดูระบบเทปนะครับระบบเทปนี่เลยครับมอเตอร์เสียเลยนะครับเนี่ยนี่มอเตอร์ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับตัวมันเท่านี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันเสียนะครับเปลี่ยนให้ไปแล้วนะครับแรงไม่พอนะครับแรงไม่พอตัวนี้นะครับมันเสื่อมเนี่ยนะครับ มัน12โวลต์นะครับ เนี่ยหม้อแปลงไม่ใช่ไอ มอเตอร์มันนะครับ12โวลต์นะครับ ของ Canon นะครับใช้ของ Canon นะครับ ถัดมานะครับของระบบเทปนะครับก็จะเป็นหัวเทปนะครับหัวเทปมันลักษณะนี้นะครับ เนี่ยนะครับเวลาเราเปลี่ยนก็ให้ดูลักษณะนี้นะครับหัวเทป เนี่ยนะครับหัวเทปเปลี่ยนไปเพราะว่าหัวมันสึกละเวลาฟังมันจะอู้นะครับเสียง แหลมไม่ออกนะครับเวลาหัวเทปสึกถัดมาก็สายพานนะครับสายพานก็ลักษณะแบนๆนะครับ สายพานแบนๆอันนี้นะครับของรุ่นนี้ใช้สายพานแบนๆนะครับ อันนี้อะไรที่เปลี่ยนนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาทดลองฟัง FM นะครับก่อนอื่นต้องดึงเสาให้สุดเลยนะครับดึง เสาอากาศนะครับ ปรับเสาให้อยู่ตำแหน่งตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็ ขยับ ข้างซ้ายก็ปรับซ้ายปรับขวานะครับ ให้มันพอดีข้างขวาก็เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่มี ตายตัวนะครับว่าท่านอยู่แถวไหนนะครับ เพราะว่า บางทีสถานีไม่ตรงกันถ้าแถวบ้านผม ก็อาจจะปรับ มุมองศาของมันนะครับ อาจจะมีเยื้องๆกันบ้างนะครับ ก็คือให้เราส่ายเอานะครับ ซ้ายขวาประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าปกติแล้วมันปรับง่ายครับของเสาอากาศของธานินรุ่นนี้นะครับ ก็บางสถานีถ้าเป็น วิทยุชุมชนอะไรพวกนี้อาจจะต้องปรับหมุนนิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นคลื่นหลักนะครับ เพราะว่าคลื่นหลักเนี่ย จะไม่ต้องปรับอะไรเยอะ แต่ถ้าวิทยุชุมชนไกลๆประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะปรับช่วยนิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ FM นะครับ
จะได้ตามที่เราประกาศกำหนดเอาไว้อะค่ะ
นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะ02ครับ206 6102 3นะฮะได้เอาโอกาสลุ้นหมอนใบนี้นะหมอนใบนี้จากสำนักงานประกันสังคมนะครับโทรเข้ามา
นครศรีธรรมราชก็เป็น วลัยลักษณ์เห็นไหม
มั่นคงด้วยค่ะหนูก็เลย เข้ามาทำงานตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ๊อกอ๊อกหรือเงี้ยวเงี้ยวเนี่ยเป็นภาษาที่เราก็ใช้
ก็รู้แล้วว่าเขามีการโปรโมทมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
นะครับ มันถูกบังแดดด้วยต้นอะไร
ก็ที่ส่งอยู่บ้างเดี๋ยวให้ซักเก็บทุก
我在流泪，没人知道。
ให้เธอแนบอิงซบไหล
Be dying, you said you'd never leave.
แต่อาจารย์มันโหเราอยู่ นำเมียนมาอยู่
เนี่ยจะมาเผยเคล็ดลับว่าทำธุรกิจจากศูนย์ได้ทำยังไง
ทางเทคโนโลยีหรือบชสอทนะคะเปิดเผยว่าภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในประเทศไทยทวีความรุนแรง
ปรากฏอยู่ที่
มนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำ
มี housing ไอ้ housing ตัวเนี้ยมันก็จะมีเฟืองท้ายถูก
แม่งูฝนตกแล้วนะครับ แต่ว่าตกมาโปรยๆ การจราจร
ไม่พอเนี่ย ฮะ
เดือนที่ 4 ติดต่อกันเนี่ยทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอยู่ต่ำที่สุด ในรอบ 27 เดือน
ระดับด้วยที่นั่งพรีเมียมก่อนใคร
คนลุกทุ่ง FM 103 Community
เราได้แจ้งมาหมด ผ่านเลขที่มาหมดแล้ว
บ้าน จึงร้องถามไปยังลุงมี
หนึ่งอีเมลแล้วเกือบตาย
เราเลือกใช้เปลี่ยนยางเมื่อไหร่เปลี่ยนยางดันลอป
GIC ผู้ผลิต
ครับอันนี้เป็นภาค FM นะครับ หลังจากซ่อมแล้วเดี๋ยว มาทดลองฟัง ระบบเทปกันนิดหนึ่งนะครับ ผมลองให้นิดเดียวนะครับ เพราะว่า เนื่องจากลิขสิทธิ์นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เทปวิทยุซ่อมเรียบร้อยนะครับ ก็ฟังได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจาก สมุทรปราการนะครับ ส่งมาซ่อมนะครับ ยกมาซ่อมไม่ใช่ส่งไม่ใช่ส่งมานะครับเขายกมาเองเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ